กูเองกูเองว่าไงว่าไง
เออ นายนายช่วยส่งของให้เราหน่อยดิ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ที่เราจะให้ส่งนี่คือส่งเข็มขัดอะเข็มขัดลูกเสือได้ปะ
เจ้าอะไรครับ
อยากได้มากเลย
อ๋อ
เข็มขัดลูก
อันไหนวะ
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหา
เสือ
ไอ
มาแนวไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเสียงคุณคุณว่ะ
ไอเทมใหม่ไง
เฮ้ยเสียงคุณคุณว่ะ
เจ้าเปล่า
มันมาแนวไหนวะ
เฮ้ยมึงเงียบก่อนมาแล้ว
ไอเทมไอเนี่ยเข็มขัดลูกเสืออะมันช่วยนี่ไง
เงียบก่อนเจ้าเปล่า อ่ะได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วเจ้าจริงเปล่า
ทำลายคู่ต่อสู้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ
เช
เออกูเจ้าจริงไหมล่ะ
โด
เฮ้ยเสียงคุณคุณนะเว้ยคล้ายๆแอดมินกวงเลยไอ้เหี้ย
เอ้ย
เออใช่ใช่ป่ะใช่ป่ะเออ
เอ้ยใครๆก็พูดอย่างนั้นแหละ
แห
จริง
พี่พี่พี่มันไม่มีอ่ะ
ม ไม่ได้ อย่าหลอกผมเลย
ๆเอ้ยนี่อยากได้รองเท้ามากเลยรองเท้าคู่สี
เฮ้ยจูนจูนจูน
ไปลองห้องคุยกันไหม
ขาวผูกโบสีแดงอะ
เออโอเคโอเคโอเค
ส่งให้หน่อยดิเอ้ยมันบวกความเร็วห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย
ผู้ชายหรือเปล่าผู้หญิง
อยากได้มากเลยเนี่ย
คิดไปแล้วนะ
มีแต่เออกางเกงค่ะ
เอ้า
เออใช่ใช่
แล้วเราจะใส่เนี่ยอะไรอะ รองเท้าคู่สีแดง
ก็มัน รองเท้ามันคู่กับกางเกงค่ะมันไม่มีแยกให้ค่ะ
เอาเลย เอ้ยแต่แต่ผมเห็นเพื่อนผมไอ้นี่นะเว้ย
ใช่ค่ะ งั้นนายก็ลองเช็คข้อมูลเราดูสิ
รองเท้าผ้าใบสีขาวๆอะผูกโบสีแดงด้วย
รองเท้าอะไร เหรออันไหนวะ
เออ เห็นมันบอกว่านี่เพิ่มความเร็วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยโคตรอยากได้เลยเธอส่งให้ผมหน่อยดิ
อ่ะ งั้นเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวนั้นเราเพิ่มเพื่อนเอาไว้เดี๋ยวเราจะไปดูให้โอเค
โอเคโอเคอยากได้มากเลยเนี่ย